สวัสดีครับนี่เราอยู่ใน YouTube นะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าปกคลิปของพี่มิสเตอร์พรามไซเบอร์ตรอนนะก็เด็กคนนะครับผ่านหน้าบ้านนะ แล้วก็อันนี้ ก็ทุกคนก็อย่าลืมฝากกด กดติดตามพี่เขาด้วยนะก็ นี่เลยครับชื่อครับชื่อ YouTube ของพี่เขาชื่อว่ามิสเตอร์พรามไซเบอร์ตรอนนะ ก็ผมเนี่ย คือถ้าไม่มีพี่เขาก็ไม่มีผมในวันนี้นะก็คือพี่เขาเป็นแรงบันดาลใจของผมก็ได้
ดมให้แล้วกัน
นี่นะ มีการพากย์เสียง
โอมันกุกู
อย่างเช่นการ เอาชีวิตรอด การพากย์เสียง แล้วก็ การทำซีรีส์นะ ซึ่งมีซีรีส์ที่ผมชอบสุดก็คือ ซีรีส์มหาศึก Skibidi Toilet ซีรีส์พี่ข้างรัก ซีรีส์หนังสั้น และก็ซีรีส์ดวงสุดปวด แล้วก็ภาค Skibidi Toilet ของฟักบูม แล้วก็ซอมบี้ภาครวมสตูดิโอ ภาค ภาค Skibidi Toilet ของแม็กซี่ดีนั่นแหละครับ ก็คือผมชอบทุก แล้วก็อันนี้ด้วยนะ คืออะไรว่าผมชอบเนี่ยเกือบหมด รวมถึงโลกเวทมนต์ด้วยนะก็คือ มัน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 สนุกจริงๆมันโลกไม่ได้อะ ในภาคหนึ่งภาคสองนะมันมันหยุดไม่ได้จริงๆตอนที่ผมติดตามพี่เขาแรกๆเนี่ยก็คือผมจะไม่ค่อยพิมพ์คอมเมนต์อะไรเลยนะ เดี๋ยวก็จะเป็นแบบผมจะก็จะดูนะไม่พิมพ์คอมเมนต์เลยเลยนะนะซึ่งผมเนี่ยก็จะมาพิมพ์คอมเมนต์ แรกหลังจากคลิป ผมพิมพ์คอมเมนต์แรกก็คือ ก็คือคอมเมนต์ ผมพิมพ์คอมเมนต์ที่ ผมพิมพ์คอมเมนต์คลิปพี่มิสเตอร์พรามเนี่ย คลิปแรกเลยนะที่ผมคอมเมนต์ อันนี้บอกว่า ก็คือมันกับหนึ่งปีที่แล้วอ่ะ เออหนึ่งปีที่แล้วนะ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะให้ผมดูเลยนะ ไม่ให้ผมนี่นี่นี่นะ แปะ แปะ เขาเคยแน่นะ เนี่ยเนี่ย คลิปแล้วกันซีรีส์กวนวันนะเป็นซีรีส์แรกที่ นี่สองซีรีส์นะครับที่พี่เขาเริ่มทำแล้วอืม สนุกดีนะก็ มันก็เริ่มหันมาติดตามนะ ก็ ดูจนถึงวิ่งหนีรออะไรถึงการแก้แค้นก็อันนี้นะครับก็ว่าจะให้ดูเล่นๆเฉยๆนะแต่ แต่มันเริ่มสนุกก็คือแบบมันเริ่มสนุกปุ๊บก็มาจะ ก็ติดตามเลยนะ ช่วงแรกนี่ก็คือผมเนี่ยก็ไม่ค่อยพิมพ์คอมเมนต์นะครับ พอเวลาช่วงต่อไปนะผมก็กล้าคอมพิมพ์คอมเมนต์ในช่องเอ่อ ช่องพี่ไอโตะช่องพี่ไข่ ช่องพี่นี้ช่องพี่นี้ นี่ ก็บอสไอพีแล้วก็ไม่ใช่ อันนี้ มันเป็นตอบคำถาม นะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ น่าจะมีแค่นี้น่าจะมีแค่นี้แหละที่ผมพิมพ์คอมเมนต์ไปทั้งหมดแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปด โอเคแปดคนเจ็ดแปดเก้าคนเก้าคนนะที่ผมพิมพ์คอมเมนต์นะครับ ก็อย่างแรกคืออันดับหนึ่งนะในดวงใจของผมเนี่ยก็คือถ้าไม่มีพี่มิสเตอร์พรามนะก็คือไม่มีผมในวันนี้ อะไร